สวัสดีครับ
เธอคนนี้เธอลืมว่าฉัน คือใคร ลืมทุกๆอย่าง ลืมคนที่รักกัน ลืมว่าใครที่คอยห่วงใย ทุกวัน เมื่อเธอร้องไห้ ลืมว่าใครเช็ดน้ำตาโปรดมองที่ฉัน ก่อน จะย้อนจะเตือนความจำและทำให้รักนั้นเริ่มใหม่ ต่อให้ใจเธอจะลืมกันสักกี่ครั้ง แต่ฉันก็ยังทนไว้ จะบอกว่ารักเธอ จะบอกซ้ำๆให้เธอจำได้ ถ้าพรุ่งนี้เธอลืมหมดแล้วจริงๆลืมทุกๆสิ่ง ที่เธอเคยพูดมา ลืมเยื่อใยที่เคยอยู่ใน สายตา ลืมว่าฉันอยู่ อยู่ตรงนี้เพื่อรักเธอโปรดมองที่ฉัน ก่อนจะย้อนจะเตือนความจำและทำให้รักนั้นเริ่มใหม่ต่อให้ใจเธอจะลืมกันสักกี่ครั้งว่าไงแต่ฉัน
ก็ยังทนไหว
จะบอกว่ารักเธอ จะบอกซ้ำๆให้เธอจำได้ แม้เวลาในใจของเธอจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ให้รู้ความรักฉันจะอยู่ที่เดิม จะกอดเธอไว้ทุกๆคืน อยู่ตรงนั้นเมื่อเธอตื่นให้เธอได้จำว่าฉันรักเธอแค่ไหน โปรดมองที่
ฉัน จะย้อนจะเตือนความจำและทำให้รักนั้นเริ่มใหม่ ต่อให้ใจเธอจะลืมกันสักกี่ครั้ง แต่ฉันก็ยังทนไหว บอกว่ารักเธอ บอกซ้ำๆให ให้เธอจำได้
จะบอกว่ารักเธอ จะบอกว่ารักรักเธอ ตลอดไป ข้างหลังว่าไง <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะครับผม วันนี้เรามาฉลองกันอีกครั้งหนึ่งกับอัลบั้มที่มีชื่อว่า สุดยอดมากๆ ซื้อกันหรือยัง โอ้ยเอาเอาเอาใหม่ผิดจังหวะไปหน่อยต้องตอบดังๆนะ ซื้อกันหรือยัง สุดยอดมากๆนะครับ ซื้อกันคนละกี่ชุด <laughs> นะครับผมก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ รู้สึกเป็นเกียรติจริง ๆ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับ ซึ่งเป็นคนสำคัญในวันแบบนี้ที่เป็นวันสำคัญของผมเช่นกันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็ก่อนที่จะเราจะไปพูดคุยแล้วก็แจกลายเซ็นกันเนี่ยก็มีอีกหนึ่งเพลงมาฝากกันนะครับ เป็นเพลงในอัลบั้มนี้เช่นเดียวกัน ไม่รู้ว่าแรปกันได้หรือยัง โอ้ยมีคนบอกแรปได้ ไม่ได้ <laughs> เฮ้ยมีโพยเฮ้ย เอาล่ะ ไปฟังเพลงเพลงนี้กันดีกว่าครับผม ชื่อเพลงว่า สุดยอดไปฟังกันเลยครับ แรปไม่ได้ไม่ว่ากันนะพูดเล่น <laughs> ฝึกนานเหมือนกัน มา แต่ว่าใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ มา ไม่ต้องคิดถึงเยอะ ไม่ต้องเจอทุกวัน แค่โทรมาบางวันบีบีหากันเท่านั้นพอ ไม่ต้องถึงขั้นรักเราแต่ว่าไง สุดยอดมาก ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ใกล้กันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจ ไม่เคยผูกมัดใจกัน แค่รู้ว่าเราผูกพันที่กันก็พอ ให้เราคบกันไปก็ดูดูกันไปถึงแม้เธอจะมีใครก็ขอแค่เธอมีใจเอาที่เธอ enjoy เราก็ enjoy ถึงแม้ไม่ใช่ boyfriend แต่ก็เป็นได้มากกว่า friend ไม่ต้องคิดถึงตอนจบ in the end แค่วันนี้เรามีกันถึงแม้เธอจะมีใครไม่มีการผูกมัดเพราะมีแค่ความผูกพันก็ดูแลกันไปอ่ะเธอคิดว่ายังไงอ่ะ ไม่ต้องเจอทุกวัน แค่โทรมาบางวันบีบีหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นร บรองแค่มากก็ชอบก็พอแล้ว อ่ะ ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ในการแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกัน แค่รู้ว่าเราผูกพันด้วยกันก็พอว่าไง ไม่เห็นจะต้องรู้ว่าคบกันแบบไหนไม่สำคัญ ก็แค่ทุกวันนี้ให้เรารู้สึกดีทุกทุกคืนวัน โอ้เสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว อลังมากอลังมากครับ <laughs> สุดยอดมาก อ่ะช่วยกันร้องนะเอาให้ดังๆไปเลย ไม่ต้องคิดถึงเยอะว่าไงไม่ต้องเจอทุกวัน แค่โทรมาบางวัน ปีปีหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักรองแต่ต้องยังไง แค่มากกว่าชอบก็พอแล้ว โอ้มา ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ในกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกัน แค่รู้ว่าเราผูกพันด้วยกันก็พอ ไม่ต้องคิดถึงเยอะไม่ต้องเจอทุกวัน แค่โทรมาบางวันปีปีหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรับรองแค่มาก็ชอบก็พอแล้ว ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที เจอกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจ ไม่เคยผูกมัดใจกัน แค่รู้ว่าเราผูกพันไว้ กันก็พอ ครับ
สุดยอด
ขอบคุณครับ
สุดยอดมาตรงจุดนี้ขออภัยนะฮะ
ครับผม
แทรกตัวขึ้นมา เอ้ากรี๊ดได้อีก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  ว้าว มันต้องแบบว่า เออให้มันแบบนี้
ครับ
เดี๋ยวเชิญ Natthew นั่งก่อนนะฮะจะได้พูดคุยกันสักหน่อยกันแล้วกัน
ได้ครับ เราต้องคุยกันไกลขนาดนี้เลย
ใกล้กันมากเลยเอามาใกล้ๆ